วันนี้นะคะเราก็จะมาพับริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะมาพับเป็นดอกบัวอัปสรนะคะ ซึ่งดอกบัวอัปสรนี้นะคะ หมายถึงความงามเหมือนนางฟ้านะคะ แล้วก็ความบริสุทธิ์นะคะ เราจะมาใช้เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายกันดูนะคะ ใครที่อยากจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายหรือว่าริบบิ้นกากเพชรก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับเกสรกันก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายก่อนนะคะ ความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนค่ะ เราจะทำการทบครึ่งนะคะ เมื่อเราทบครึ่งเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำริบบิ้นทั้งสี่เส้นนี้นะคะนำมาคล้องให้เป็นฐานสีก่อนนะคะ เราก็ดึงให้กระชับด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำฐานแปดต่อเลยค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเก็บขึ้นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฐานแปดที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการขึ้นลูกส้มนะคะ ทำคล้ายๆกันเลยนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ เรียงเส้นกันแบบนี้เลยนะคะ ให้ได้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้งค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ ทำสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ จนเราเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ มาสอดเก็บค่ะ สอดไปให้ครบทั้งหมดสามเส้นนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะทำการดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับลูกส้มนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นพาดข้ามไปสี่เส้นนะคะ เราจะไม่ข้ามสามนะคะ เราจะข้ามไปสี่เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ข้ามไปแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเราก็ข้ามไปสี่เส้นอีกนะคะ จนเราเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆเราก็ค่อยๆข้ามไปให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเสียงขาดขาดให้หายนะคะ ก็ขออนุญาตด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยเสียงอาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสอดเก็บนะคะ เมื่อเราเหลือสี่เส้นแล้วเนาะ เราก็ทำการสอดเก็บนะคะ เมื่อเราสอดได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการดึงให้กระชับนะคะ ดึงเบาๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะเราก็ทำการสอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนี้นะคะ เราก็สอดลอดผ่านสามเส้นด้วยค่ะ เดี๋ยวไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นกันเลยนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นตรงนี้ออกเลยนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆตัดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ทุกคนเราก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็นำริบบิ้นพิมพ์ลายนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนนะคะ ใครจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทราย ริบบิ้นกากเพชรได้เช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะนำมาสอดในเกสรที่เราทำไว้นะคะ สอดในช่องนี้นะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ ค่อยๆสอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านมานะคะ อันนี้เราใช้เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายนะคะ ก็เลยอาจจะทำยากกว่าริบบิ้นกากเพชรนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วก็สวยเหมือนกันเนาะ นี่นะคะทุกคนเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะจับริบบิ้นหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งค่ะ โค้งกลับลงมานะคะ โค้งแล้วก็สอดเบี่ยงไปทางฝั่งซ้ายนะคะ โดยการที่เราให้ลายริบบิ้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ลายริบบิ้นจะอยู่ด้านนอกนะคะ เวลาที่เราม้วนนะคะ แล้วก็เส้นถัดไปอีกนะคะ ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ แล้วก็ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ริบบิ้นพิมพ์ลายของเราจะอยู่ในเกสรสีขาวนะคะ เวลาที่เราม้วนนะคะ อันนี้เราก็จะทำแบบรวมๆไปก่อนเนาะ จากนั้นเราค่อยมาจัดกลีบอีกรอบนะคะ แล้วยังไงเพื่อนๆก็ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เวลาที่เราดึงนะคะก็ม้วนกลีบเข้าไปด้านในนะคะให้เข้าไปอยู่ในเกสรสีขาวนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นกากเพชรอาจจะทำง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนกว่านะคะ นะคะม้วนเข้าไปในกลีบสีขาวนะคะนี่เราจะได้แบบนี้เนาะ ดันกลีบเข้าไปด้านในนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะนี่ จัดกลีบเข้าไปด้านในนะคะให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการสอดเก็บริบบิ้นเนาะสอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนะคะสอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดึงอย่างเบามือด้วยนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ลายนี้ก็น่ารักดีนะคะนี่ ต่อไปค่ะเราจะมาทำกลีบนอกนะคะกลีบนอกเราก็จะทำสองชั้นนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะเห็นไหมคะบิดไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งข้ามริบบิ้นไปหนึ่งเส้นนะคะจากนั้นเราก็จะสอดลงในเส้นถัดไปนะคะข้ามริบบิ้นก่อนหนึ่งเส้นนะคะ บิดไปด้านหน้าหนึ่งครั้งนะคะจากนั้นก็ บิดปลายริบบิ้นกลับมาอีกครั้งนะคะแล้วก็ข้ามริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ ดึงเบาๆนะคะประมาณนี้นะคะพยายามอย่าให้ริบบิ้นยับนะคะใครที่ใช้ริบบิ้นพิมพ์ลายเนาะก็พยายามสอดเบาๆนะคะ ม้วนเบาๆค่ะไม่ต้องกดรอยนะคะ ใครใช้พิมพ์ลายไม่ต้องกดรอยนะคะ ค่อยๆสอดไปนะคะนี่ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายบิดเข้าไปแล้วก็บิดกลับมานะคะ เส้นสุดท้ายจะอยู่ด้านในนะคะ ช่องที่เราจะสอดนะคะ ดึงลงมาแล้วก็จะกลีบตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ นี่นั่นกลีบลงไปแบบนี้นะคะ จะกลีบให้สวยๆ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ม้วนขึ้นด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้นำร่องก่อนเนาะ จะได้สอดง่ายๆนี่นะคะ ม้วนขึ้นด้านบนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ม้วนกลับมาข้างในอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สอดในช่องถัดไป ตรงนี้ไม่ต้องข้ามริบบิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆม้วนไปประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะลองทำวนไปทางฝั่งซ้ายดูนะคะ ม้วนขึ้นไปแล้วก็ม้วนเข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่งให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับปลายริบบิ้นสอดลงในช่องถัดไปเลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงแล้วก็ม้วนไปด้วย ดึงไปด้วยแบบนี้นะคะ กีบเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พยายามให้ริบบิ้นอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกดรอยนะคะ ไม่ต้องกดรอยนะคะ เราไม่ต้องให้ริบบิ้นของเราเป็นรอยนะคะ ค่อยๆม้วนไปแบบนี้แล้วก็ดึงมานะคะ นี่ทำไปทางฝั่งซ้ายอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ ใครถนัดฝั่งขวานะคะ เพื่อนๆก็ทำไปทางฝั่งขวาก็ได้นะคะ จัดกีบไปด้วยดึงไปด้วยนะคะ แบบนี้อ่าให้ได้แบบนี้นะคะ ถ้าทำไปทางฝั่งขวานี่จะถนัดกว่าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทำไปทางฝั่งขวาดีกว่านะคะ ถ้าทำไปทางฝั่งขวาริบบิ้นอาจจะบังตัวเองไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จำลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ ว่าเราสอดไปตรงไหนเนาะ จำลายริบบิ้นของตัวเองได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราสอดในช่องถัดไปนะจะได้สอนง่ายๆนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ม้วนขึ้น จากนั้นก็ม้วนเข้ามาด้านในอีกครั้ง สอดลงมานะคะ แล้วก็ดึงลงไปริบบิ้นม้วนนะคะ ม้วนริบบิ้น แล้วก็ดึงประมาณนี้นะคะ จะกลีบให้สวยๆด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ พยายามจัดกลีบให้สวยๆประมาณนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สอดกลีบริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เพื่อนๆค่อยๆสอดไปค่ะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ทุกคนเราจะได้ลักษณะนี้ ต่อไปนะคะ จับริบบิ้นตะแคงให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบชั้นที่สองนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันนะคะนี่ อันนี้เราจะม้วนแค่รอบเดียวก็พอนะคะ จับริบบิ้นแล้วก็ม้วนเข้าด้านในหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สอดใต้เส้นนะคะ ใต้เส้นถัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องข้ามริบบิ้นนะคะ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดไปเลยนะคะ ใครถนัดฝั่งไหนนะคะ ใครถนัดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ อันนี้คือตัวนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยนะคะ กลีบที่สองจะทำง่ายนะคะ จับริบบิ้นม้วนเข้ามาเลยนะคะ ม้วนเข้ามาด้านใน นะคะ ม้วนเข้ามาด้านในแบบนี้ แล้วก็สอดลงใต้เส้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ นี่นะคะ กลีบเราจะเป็นกลีบที่ซ้อนกันเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ ใครจะจับกลีบไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะม้วนแล้วค่อยมาจัดกลีบทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะจัดกลีบไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่านิดหน่อยก็ชอบแบบว่าพับไปแล้วแล้วก็จัดกลีบไปด้วยประมาณนี้เนาะ จะได้เสร็จไปทีเดียวเลยนะคะ พยายามจับริบบิ้นเบาๆนะคะ อย่าจับแรงนะคะ อย่าจับแน่นมาก เพราะว่าริบบิ้นของเราจะเสียรูปทรง ริบบิ้นจะยับง่ายนะคะ ใครใช้พิมพ์ลายเนาะ ริบบิ้นจะยับง่ายนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเราจะได้แบบนี้นะคะ หยิบตรงไหนที่ยังไม่เท่ากันเห็นไหมเราก็ค่อยๆตัดค่อยๆม้วนเข้าไปให้เท่าๆกันนะคะ เวลาดึงก็ม้วนด้วยนะคะ มือข้างซ้ายก็ช่วยกันม้วนแบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ทุกคนจะเก็บให้สวยๆเท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นตรงนี้ออกให้เหลือความยาวอยู่ที่สองเซนครึ่งเหมือนเดิมนะคะคือเรากะเอาเลยนะคะทีนี้ นี่นะคะ เราจะไม่ตัดสั้นมาก จากนั้นก็สอดเก็บจากด้านหลังนี้นะคะ ลายริบบิ้นจะออกมาด้านนอกนะคะนี่ ลายริบบิ้นจะออกมาด้านนอกสวยๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสอดริบบิ้นนะคะเพื่อนๆเราก็พยายามเก็บริบบิ้นจากด้านหลังให้ได้สวยๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นดอกบัวอัปสรนะคะ เพื่อนยังไงก็สามารถลองทำดูได้นะคะ